มีแต่ของปลูกของกิน หลังจากที่โทรศัพท์เราสมดเล่ไป ในระยะหนึ่ง โอ้เสียงนำ
โอ้ โทรศัพท์ราคา
หลังจากเสร็จภารกิจทำงานเฮาก็อันนี้ละ หดต้นไม้ มักพริกมะเขือ พอได้หย่ำพอได้เคี่ยวนะพอได้เฮ็ดแจ่วครับ บ่พอได้พอพอบ่ได้ซื้อ น้ำมันก็ซ้ำกับเหยี่ยวไก่ เคยเห็นบ่เหยี่ยวไก่ เชิญไลน์มันมีแต่เขารอให้เชิญนำ
โอ้ มันยังมา
เราปลูกไว้ตั้งแต่สิได้เลย เราปลูกแบบดิจิตอล <laughs> ปลูกออนไลน์เว้ย ปลูกแบบเชื่อมต่อนะพี่น้อง ปลูกออนไลน์ใช่ไหม หมกพริก หมากพริกรุ่นนี้นะแซ่บเลยพี่น้อง มันก็มีแมวแซ่บบ่แซ่บเด้อ ว่าหมากพริกนี่เด้อ
อ่ะบอนคันมาเห็นแหละ
แล่นไทยบึมๆบ่
มันแห้งเต็กอืมเก็บกินเก็บกินเก็บกินอืม เมื่อเลยมากอัน ไร
เพิ่นมาหยังก็ อ้าว
โกนบ่อันนี้
<coughs> เอิ้นหมากอิหยังล่ะพี่น้องเนี่ยกินได้ได้เนี่ย
กูตายบ่นี่ เออ
ต้นเพื่อก็ หมากหยังก็เนี่ยบลูเบอร์รี่อยู่ เห็นมาบ่ แซ่บเลย
คันหมากดำๆข้างล่าง
อากาย อ้ายสม
เรื่องจบมัน
มันบ่สมบูรณ์ อาโกย สมก็สม
เฮ็ดให้กระเทียม ว่าจะไปเฮ็ดเล็กไร
เมมมาบอกเลยเด้อข่อยบ่ฮู้เด้อหมากอิหยังเขาเอิ้นต้นอิหยังคิดแต่ว่ากินได้เด้อ ถือมะส้มผู้ก็บ่แม่น
มันพูดมันจะเป็นแบบนี้
เขาเอิ้นหมากหยังซะ ลูกอะไรเนาะทำไมสวยจัง แต่ว่าเราไปก่อแจ่วคู่น้ำปลากินบ่แซ่บ มันเฮ็ดให้ระบบระบบขับถ่ายดีพี่น้อง ยามมื้อเช้ามันสิ จ้วกจ้วกลดระบบขับถ่าย แบบบ่ต้องไปใช้กำลังเบ่งนะ อันนี้นะ ชิมมึงดู <coughs> ชิมมึงดูแซ่บบ่
นี่
กินไปกินมาว่าน้ำลายปูดปูดไปเห็นได้ป่ะ
ตาย
วันนี้พังลงนี่เลย
นี่มังมีหวาน
อ่าก็เศร้าเด้อจะไปหาเว้าเด้อสิมากี่ตัวผู้เฒ่าแล้วบงสมก็มาสมโอ้ยเศร้าได้
เสียเมือง ของกำลังกู แล้ว
สิ้นเดือนก็เหมือนสิ้นใจ โอ้ เราสร้างที่สุดก็คือผักอันนี้นะ
เน่า
หืม
เน่า
นี่นี่ผักข่า
ผักเน่า
โอ้ผิดกรรมย้อนนี่
เมืองไทยก็จะห่อผักเน่า
คณะนี่ได้
ผักคะ
เอามาแม่นบ่คณะเดียวกัน
เมืองไทยก็ห้องสะอมอีสานก็ห้องสะอันผักเน่า
อ้าว ภาคใต้ได้สะ นี่ ภาคเหนือได้สะ
ผักคะ
อ่าภาคกลางได้ป่ะ อีสานตอนบนได้ป่ะ อ้าวเนาะ <coughs> เอิ้นบ่คือกันนะกินกิน ซิมเบิ่งดู
ครับครับ
บ่บ่ค่อยบ่กิน
นี่
น้ำปลูกไปดิจิตอลไว้ เสื่อมจิต
โอ้โหมันก็มีหน่อยแท้
นี่จะว่านเบี้ยยังลงไปในหมักทั่วบ่ มีแต่หมักทั่วบ่
ตัวหมักแตง
เพื่อเพื่ออนา
บัดมันออกจะมาทายไหม
เพื่ออนาคตข้างหน้าพี่น้อง
ออกตัวเขากินไปเลย
เดี๋ยว ไปแล้วลายๆพี่น้องเอ้ย เห็นน้ำไม้เขาก็ปลูกไว้ดิจิตอล ปลูกไว้ดิจิตอล
ดิจิตอล
อ่า
เด้อเด้อ
มันสิส่งสการแล้วนี่นะ หอมสะระแหน่บ่ นี่
จับเดี๋ยวพอได้เก็บได้งาน
มะเขือ
เก็บหมดหัวสิตาย
ของกินบ่ได้ปลูกของปลูกบ่ได้กิน อืมหมูสิงไข่กับเพียบ มีหอดมันเผาเออมันแก้วมันอันนี้ก็มีนี่มันอ่อน แม่นบ่พี่นี่นะมันอ่อน เออ มีหอดเครือมันอ่อน
เอาไปเฮ็ดอะไรกินผักอันนี้นะ
จังว่าแต่มันเป็นคนแบบนี้บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจังได๋รสชาติ
เห็นแต่ว่า แต่ว่ากินได้กินได้ บ่เคยกินจักเทื่อดอก
พ่อบ่
อืมพอแล้วสำหรับอะไร
พอแล้วพอดีแซ่บกินให้มัน นี่ สวยๆงามๆ
เสื้อก็บ่ได้ใส่
สู้กระดูกข้าง
อืม
ไป
ไป
ปิดจอบไป
ทำอะไร
กดเลย
ก็แล้ว
เราจะเอาไปทำ
เอาไปเฮ็ดหยังกิน
ผักบุ้งไข่ดำกิน
ไฟแดง <laughs> มันบ่มีไผดอก
อยู่หลังห้องเราครับพี่น้อง เราใส่ปุ๋ยด้วยตัวเราเอง
เสื้อก็บ่ใส่
มันจะแซ่บ
ปากก็ห้องเฮาก็สิประมาณนี้
อยู่หลังห้องพี่น้องเอ้ยบ่ต้องหาหยัง บ่ต้องหาซื้อ ปลูกไปกิน เราปลูกแบบดิจิตอล ได้ดีว่ามันจะมาคุณเนาะ
อยู่ตามธรรมชาติบ้านไร่บ้านนาบ้านไร่นาเออ
มันยอดง่ายๆ อยู่ถ้าก็อยู่จังหวัดใดก็เรียน
สมพวง
ชุมพวง
อยู่สมพวง
อยู่นครราชสีมาบ่
อันนี้ก็เจ้าห้องอย่างต้นทูบแม่นบ่
แม่นเด้อ อยู่นครราชสีมาบ่
อืม
อยู่อำเภออำเภอเนี่ยสมพวง
อืม
แม่นบ่ อำเภอชุมพวงจังหวัด นครราชสีมา มาเล่นมันเลยที่ใส่ใส่ เขาไล่บ่
หลายเติบเลยกินหลายคนเลย
หลังจากที่โทรศัพท์มาตายไปเฮียไปแล้วก็ไปกินแต่ผักบุ้งเลย ประหยัดเงินไปสู่ครอบครัว
ไปซื้อเครื่องเอาโทรศัพท์ไว้ถุงมีซิมฮีดก็บ่ฮีดนั่งรถแล้วมันละเหี่ยลงมุนเฮ็ดอมหยอบเปิ้นเพิ่นก็บ่ได้ใช้บัดนี้นะบ่ได้ใช้โทรศัพท์
ใช้โทรศัพท์ เฮียเบิดอีหมกอีเมลกับพี่น้องเอ้ย
จนมุนจนว่าอันนะไปหาก็บ่เห็นในน้ำน้ำไปก็บ่เห็นสงสัยว่ามันเหี่ยแล้วมันลิบลงขี้ดินทราย มันก็คือสิบ่เห็น
บัดอีกสิบมือเพิ่นไปพ่อบ่
อืม
เขาเอามาส่งคืนเขาเอาไปแล้วเขา
หัก
โทรศัพท์หน้าจอ
หักแค่โทรศัพท์น่ะบ่ได้มีได้ เจ้าได้ใช้เคสมันอยู่
ใช่หั่นแหละ
หักเคสน่ะบ่ได้เห็นเห็นแต่เครื่อง
ก็จังว่าแล้วเขาเจ้าเอาไปแล้วหน้าจอไม่แตกก็คิดว่า
เขาบ่เอาบอกเขามาฟาดเท่านั้น
เขาก็เลยบ่เอา เขาเบิ่งหน้าจอแล้วมัน มีแต่เส้นเลย มันบ่คุ้ม
เพราะว่าอันมื้อ อิหยังก็ มื้อแรกนะ โทรตอนแรกตอนนำไปนะโทรติด นำไปเฮิงเติบโทรบ่ติดบัดมื้อที่สองมาเพราะว่าโทร
จากที่ไปก็ไปไกลอยู่
บัดมื้อที่สองมาเพราะว่าอัน โทรเบอร์ติด บัดมื้อต่อมาก็โทรบ่ติด บัดแล้วไปไปไปตลาดไปตลาดเพราะว่าไปเห็นอยู่แน่น
ก็คือไปก็ เป็นการซื้อ
ข้างทาง
ใช้ไอโฟนสิบเอ็ด
แล้วก็ ไม่มีตังค์ซื้อหรอกค่ะ อันนี้บ่ต้นทู แม่นบอกก็เจ้าห้องพักบ่วงพักอันนะแม่นบอก
เฮ้ย
เออ
ก็กินได้นะ
เขาห้องพักเอง
เจ้ามาบ้านเขาเอิ้นผักบัว